สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Aziz Channel นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการเปิด Hotspot หรือว่าการแชร์ Hotspot ให้แก่คนอื่นนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วเราจะเจอคำว่าข้อมูล cellular นะคะ จากนั้นให้เรากดเปิดที่ข้อมูล cellular ค่ะ มานะคะเราก็จะเจอคำว่า Hotspot ส่วนบุคคลนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดเปิด Hotspot ส่วนบุคคลนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเข้าไปใน Hotspot ส่วนบุคคลแล้วนะคะ เราก็จะเจอคำว่าอนุญาตให้ผู้อื่นเข้าร่วมนะคะ จากนั้นก็คือให้เราเลื่อนกดเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าใช้งานร่วมกันได้มากที่สุด อันนี้ก็คือกดเปิดนะคะ เพื่อว่าถ้าเราไม่กดคำว่าใช้งานร่วมกันได้มากที่สุด คือเวลาที่เราแชร์ Wi-Fi Hotspot นะคะ เพื่อนคนอื่นจะมองไม่เห็นอุปกรณ์ของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเปิดครบแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์อินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ให้แก่คนอื่นได้นะคะ ซึ่งง่ายมากๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ